คนดูภายในรอบเดียวแล้วก็ออกไปเต้นทุกคนจะได้เต้นพร้อมกันหมด
ครับผม
ไอ้สิทธิ์มึงนี่โง่จริงนะไอ้สิทธิ์
ควาย
Music
อะไรวะ โอ้โห
โอ้โหกูจะ
แม่
ทุเรศชิบหาย
จำได้เหรอเนี่ย
โคตรทุเรศเลยวะทำหนูได้
เฮ้ยแล้วนะ แล้วหน้าไก่คนนี้มันมาด้วยกันหรือเปล่าวะ
น่ารักอ่ะ
และน่าประจำตัวเขา
ไป music เต้นให้เหมือนนะ
ไอ้นี่
ไป ไป
ลักษณะ คงจะกินแล้วไม่ได้ขี้ <laughs> ท้องมันใหญ่เลย
มึงเต้นไม่ได้มึงตัวมันเนี้ย
มันโง่จริงๆเลยไอ้ไอ้สิทธาไอ้สิทธิ์ไอ้สิทธิ์ ไอ้ควาย
เอ้ยน่ารักเอาไปไปกองตรงนู้นนู่น ไปเต็มสิบ
ข้างหลังเหมือนก็ต้มมัดมากมึงอะ
เฮ้ย ไม่เสียแรงปั้นมากับมือ
มึงไปนอน
ชื่ออะไรจ๊ะ
ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาหรือเปล่านะ
มารุด ฟักฟักฟัก
ชื่ออะไรจ๊ะ
บอกมารุด
มึงไม่อินดี้ไม่รู้หรอก
ฉันถามว่าชื่ออะไรฮะ
ชื่อมารุด
หัวหน้าเปิดเลย
ชื่อชื่อมารุดชื่อมารุด
เก็บให้เพื่อนนะ
โอ้
โห
นี่ฟันฟันสกปรกเลย
สกปรกอ่ะ
เลอะเลอะ
ลงพื้นเช็ดเช็ด
เอาเว้ย
พี่มันสกปรกพี่โต้งเขาเช็ดให้
ขอบคุณมาก ดีมากคุณที่ดูแลความสะอาดไปด้วย เฮ้ยทีแรกไม่มีทรายนี่หว่า แล้วทรายมาไงเนี่ย
เปิดมันเปิดพื้นเช็ดให้แล้ว
เวรจริงเนี่ยมันต้องมึงเสร็จ ไหนตีนซิใครเหยียบขี้ใครเหยียบขี้ใครเหยียบขี้พระองค์เหยียบขี้เปล่าเหยียบขี้เปล่า
ไม่ได้เหยียบ
ไม่มี
อ๋ออยู่นี่เอง
ไอยาสีฟันอะไรเนี่ย
ใช้รุ่นเดียวกับไอ้สิทธิ์เลยนะเนี่ย
อะไร
ดอกบัวขี้
อุ้ยมีแต่ดอกบัวคู่
เอาสักหน่อยเลย
แปรง